อะไรคะ แบบนี้เรียกอะไร ผสม
อันนี้
ผสมโค้ก
อันนี้โซดาโค้กค่ะ
อันนี้คือโซดาโค้ก
โซดาโค้กบีบมะนาว
บีบมะนาวครึ่งเสี้ยวนะคะ
เปรี้ยว อันนี้ของน้องเขา on the rock
แบบนี้นะคะคือเพียวๆไม่ผสมอะไรเลยนะคะเขาเรียกว่า on the rock ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันดียังไงคะ on the rock
มันไม่อ้วนค่ะ
มันไม่อ้วนอ่าข้อดีข้อดีคือไม่อ้วนแล้วเมาไวป่ะ
มันไม่แน่น มันไม่แน่นท้องอ๋อมันอ้วนอยู่แต่มันไม่แน่นท้อง
อ๋อ อ๋อมันไม่แน่นท้อง
ไม่กัดกระเพาะ
อืมไม่กัดกระเพาะ
แต่ว่ากินข้าวแล้วค่ะก็เลยไม่ค่อยกลัว
อ๋อกินข้าวไป
กัด เนี่ยโซดาไงมันกัด
อันนี้คือโซดานะคะ
กัดเลย
โซดา อ่าผสมน้ำ อ่าผสมโค้ก มะนาวแก้เมาค่ะอันนี้สูตรของการดื่มแอลกอฮอล์นะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็มาที่พัทยานะคะเพื่อนๆมาเที่ยวที่พัทยากันนะคะค่าครองชีพไม่แพงข้าเจ้านั่งรถตู้มาจากบ้านโป่งมาลงที่สายใต้ใหม่เจ็ดสิบบาทค่ะแล้วนั่งรถจากสายใต้มาที่พัทยากลางนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาททั้งหมดนะคะสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้น ดีกว่าขับรถมาเองนะคะถ้าขับรถมาเองเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าพัน ไปกลับนะคะแต่ เราใช้รถโดยสารนะคะเพื่อนๆเสียค่ารถไปกลับประมาณห้าร้อยบาทนะคะ แต่เพื่อนๆนะคะเหลือเงินนะคะเอามากินนะคะ เหลือเงินกินข้าวเหลือเงินท่องเที่ยวนะคะการที่เราประหยัดเงินได้หนึ่งบาทนั่นคือรวยเพิ่มหนึ่งบาทนะคะดังนั้นนะคะการใช้ชีวิตนะคะต้องวางแผนการเงินนะคะ ว่าเพื่อนๆอาจจะทำยังไงให้เงินเหลือจะต้องแบบว่าเขียนแผนการใช้เงินในทุกๆวันแล้วเป็นไปได้ควรจะเขียนแผนไปจนวันสิ้นอายุไขให้เรียบร้อยนะคะจะได้ไม่ลำบากในการช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นะคะสิ่งที่น่ากลัวคือ ยังมีลมหายใจอยู่แต่ไม่มีเงินแล้วนะคะดังนั้นนะคะถ้าเรารู้จักวางแผนชีวิตวางแผนการใช้เงินล่วงหน้าจะทำให้เพื่อนๆไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างน้อยดูแลใครไม่ได้ก็ต้องดูแลตัวเองได้นะคะ